Blue Lock Neo Egoistic ตอนที่ สองร้อยเก้าสิบสาม มังงะในตอนนี้นั้นจะมีชื่อตอนว่า Birth of a New Egoist หรือแปลไทยเลยคือ การเกิดใหม่ของ Egoist ตนใหม่นะตอนนี้ตัวของคุนิอามิที่สามารถสกัดบอลได้ลูกบอลตอนนี้เนี่ยกำลังลอยกลางอากาศ และจากนั้นจิ๊กซอว์ที่ชื่อว่าดวงเนี่ยมันก็ได้เลือกใครบางคน ในตอนนี้นั้นลิน ชาวชิเวียคุนิอามิ ทั้ง สาม คนในตอนนี้นั้นกำลังจ้องมองบอลที่มันกำลังตกไปหาขาของพ่อมดแห่งสนามอย่างอเล็กซิสเนส ตัวของเนสที่ได้เห็นบอลกำลังตกมาที่ขาเขาเนี่ยตัวเขาก็เริ่มเหงื่อตก และจากนั้นตัวเขาเนี่ยก็เริ่มมีสายตาเปล่งประกาย อิซางิตอนนี้ที่กำลังจ้องไปตัวเขากำลังใช้ metavision ส่วนไกเซอร์ที่ได้ขวาดสายตาไปเนี่ยตัวเขาค่อนข้างตกใจมาก ในจังหวะนี้เนี่ยนะ ลูกบอลกำลังตกไปหาขาของไอ้ลูกหมานั่นแล้วจากนั้นภาพของมังงะก็ได้ตัดมาที่เนสตัวของเนสตอนนี้ที่เห็นบอลกำลังตกมาเนี่ยตัวเขาก็เริ่มมีตาเปล่งประกาย และจากนั้นเขาก็ได้คิดในใจ ตัวเราตัวเรายังมีโชค เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดบอลตกมาจากนี้เราทำยังไงดี เราจะเซตบอลให้ไกเซอร์ไปใช้ไกเซอร์อิมแพคในการทำประตูเหรอ ไม่สิถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นตัวเรามันก็โง่เกินไปแล้ว ตัวเรานะต้องเปลี่ยนนี่คือโอกาสในการเปลี่ยนแปลงของเรา และจากนั้นภาพก็ได้ตัดมาหาไกเซอร์ที่ตอนนี้ตัวเขาเนี่ยกำลังถูกชิโดเบียดอยู่ แล้วจากนั้นไกเซอร์เนี่ยก็ได้กัดฟัน ในตอนนี้เจ้านั่นจะเลือกยังไง จะยิงเองเหรอ ไม่ ถ้าเกิดเป็นหมอนั่นแล้วล่ะก็ ถ้าเกิดพูดถึงตัวเลือกของเนสแล้วไม่น่าเป็นไปได้ จากนั้นภาพก็ได้ตัดมาหาเนสตัวเขาตอนนี้เนี่ยก็ได้เหงื่อตกและก็ได้คิดมาก ไม่สิ เราจะยิงเองงั้นเหรอ ส่วนไกเซอร์ที่เห็นแบบนั้นเนี่ยตัวเขาก็ได้แต่คิดในใจ ส่งมาซะไอเวรลูกโมโซโค สิ้นความคิดนั้นเนสเนี่ยก็ได้ตั้งท่าในการง้างเท้า เพราะฉะนั้นแล้วเวทมนต์บทใหม่ของเรา ที่ตัวเราจะไล่ใส่สนามในการแข่งครั้งนี้ จนถึงตอนนี้ที่เราทำมาเลยคือการหาจังหวะให้ไกเซอร์ เพื่อให้ไกเซอร์สามารถทำประตูได้ แล้วจากนั้นภาพก็ได้ตัดมาหาไกเซอร์ที่ไกเซอร์เนี่ยเริ่มพยายามปลีกตัวจากชิโด ตัวแกนะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้อยู่แล้ว ไอหมูโซโครกจากนั้นภาพเนี่ยก็ได้ตัดมาที่เนสอีกครั้ง เพราะฉะนั้นแล้วนี่เนี่ยคือการกบฏครั้งแรกของเรา เป็นการประกาศสงครามต่อจักรพรรดิองค์ใหม่ ถ้าเกิดตัวนายคือของจริง ๆ แล้วก็ใช่งั้นเหรอก็ ก็มาแย่งมันไป สิ้นสุดความคิดนั้นเนสเนี่ยก็ได้เตะลูกออกไป ไลจิที่ได้เห็นเนี่ยก็ได้อุทานออกมา หมอนั่นกะยิงเข้าประตูเหรอ ส่วนตัวของนานาเสนั้นก็ได้พูดตอบกลับไม่ นั่นคือการส่งแบบลูกตรง แล้วจากนั้นเนสก็ได้คิดในใจสำหรับไกเซอร์แล้วการส่งด้วย topspin น่ะไม่ได้เหมาะเท่าไหร่ ดังนั้นเราจึงได้มีการเตะผ่านกองหลังให้มาลงจังหวะพอดี และถ้าเกิดตัวนายถูกที่จริง ๆ แล้วก็ที่ตรงนั้น พวกเราจะมาลองเริ่มใหม่กันอีกครั้ง สิ้นสุดความคิดนั้นของเนสลูกบอลที่ได้ส่งไปนั้นมันกำลังพุ่งหาไกเซอร์ ไกเซอร์ตอนนี้ที่ได้ปลีกตัวจากชิโดได้เนี่ยเขาก็ได้พุ่งตรงไปหาบอล ขณะที่นะตอนนี้ลูกบอลกำลังลอยกลางอากาศ เนสตอนนี้เนี่ยก็เริ่มมีหวัง สายตาเขาตอนนี้นั้นกำลังเปล่งประกาย ไกเซอร์แต่แล้วในจังหวะนั้นภาพก็ได้ตัดมาหาไกเซอร์ ขณะที่จิ๊กซอว์ของไกเซอร์นั้นกำลังเริ่มต่อลงตัว วินาทีที่ไกเซอร์ได้หันมามองบอล ปรากฏว่าตัวของอิซางิโยอิจิ ตัวเขานั้นกำลังวิ่งนำหน้าบอลอยู่ทำให้เนสที่ได้เห็นแบบนั้นเนี่ยตัวเขาก็ได้ตกใจมาก จังหวะที่เขากำลังเอ่ยชื่อไกเซอร์อยู่ๆตัวเขาเนี่ยก็ได้เปลี่ยนชื่อไป โยโยอิจิจากนั้นภาพได้ตัดมาหาคาราสุ เนสส่งบอลให้กับอิซึงิเหรอนี่มันเป็นบ้าไปแล้วเหรอแต่ว่าฮิโอริที่ได้เห็นแบบนั้นเนี่ยก็ได้พยายามในการวิเคราะห์ ไม่มีใครในสนามรวมถึงเราที่ได้มีการคาดถึงเลยซึ่งนั่นรวมถึงเราอัจฉริยะที่ได้มีการคิดว่าเนสตอนนี้นะหลับไม่ตื่นอีกต่อไปแล้วแต่ว่าถึงแบบนั้นเรากลับมีนายเพียงคนเดียวที่สามารถเชื่อและเข้าถึงศักยภาพของหมอนั่นแล้วจากนั้นตัวนายก็ได้ไปถึงที่นั่นก่อนใครผู้ที่รวดเร็วกว่าคนอื่น faster than anyone else ชายที่ปรับตัวได้อย่างรวดเร็วแล้วจากนั้นภาพของม้าก็ได้ตัดมาหายุกิมิยะ จนถึงในตอนนี้หมอนั่นก็ยังขจัดความรู้สึกของตัวเองและยังขายวิญญาณของตัวเองให้กับชัยชนะงั้นสินะจากนั้นภาพก็ได้ตัดมาหาคุเนียมิที่ตัวเขานั้นแลเจ็บใจไอเครื่องจักรอีโกอิสและภาพก็ได้ตัดมาหาลินที่เขานั้นกำลังพยายามวิ่งตามอิสังิแต่ก็ไม่สามารถวิ่งตามทันมือขวาของลินนั้นกำลังพยายามเอื้อมไปหาอิสังิแต่ก็ไม่สามารถเอื้อมถึงอิสังิไอหมอนี่พัฒนาอีกแล้วงั้นเหรอและหมอนี่ยังมีความสามารถในการดึงอีโก้ของคนอื่นออกมาได้จากนั้นก็ใช้ประโยชน์จากอีโก้นั้นเพื่อเป้าหมายของตัวเองจากนั้นภาพของงาก็ตัดมาหาไกเซอร์ที่ไกเซอร์เนี่ยค่อนข้างโกรธแค้นมากตัวเขาได้หันมาหาเนสและจากนั้นตัวเขาก็ได้ตะโกนดังลั่นออกมากลางสนามไอ้เนสสิ้นสุดคำตะโกนนั้นสีหน้าของเนสเนี่ยก็ได้กลับมาเจือนอีกครั้ง แล้วจากนั้นลินที่กำลังจ้องไปหาอิสังิก็ได้คิดในใจไข่ของอิสังิกำลังจะฟักแล้ว ไข่ที่สะอาดและสมบูรณ์แบบ อิสังิโยอิจิกำลังถือกำเนิดในฐานะผู้ควบคุมความหวังและความสิ้นหวัง The Neo Egoist จากนั้นลูกบอลที่ได้ตกลงมาเนี่ยอิซังิก็ได้สะบัดเท้ายิงประตูแล้วขณะที่ลูกบอลเนี่ยกำลังพุ่งไปวินาทีนั้นอิงาราชิโนอารวมถึงจูเลียนทั้งสามคนเนี่ยต่างตกใจสายตาของทั้งสามคนที่กำลังจับจ้องอยู่ข้างสนามลูกบอลที่เขานั้นกำลังจับจ้องมันก็ได้เข้าประตูไปและเมื่อลูกบอลได้กระทบกับตะข่ายตัวของลินที่ได้เห็นเนี่ยก็ได้เจ็บใจหมอนั่นคือบูล็อก ไอเวรราชาปีศาจ และแล้วเสียงของนกหวีดก็ได้ดังขึ้นบาสาดเหมือนเช่นชนะ พี เอ็กซ์ จี สามประตูต่อสองและแล้วมังงะเรื่องบูล็อกตอนที่ สองร้อยเก้าสิบสาม ก็ได้จบลงไปบางคนบอกว่าไม่ยิงสักทีในที่สุดมันก็ยิงแล้วนะฮะก็ต้องบอกตามตรงนะฮะว่าถ้าเกิดใครได้อ่านมังงะเรื่องนี้และตอนนี้เนี่ยมันเป็นภาพที่แบบค่อนข้างเข้าถึงอารมณ์ความรู้สึกมากถึงแม้ตัวหนังสือเนี่ยจะไม่ได้เยอะแต่คือภาพเนี่ยมันค่อนข้างสื่อออกมาถึงความ Impact ในแต่ละฉากนะฮะง่ายๆเลยคือความรู้สึกนี้เนี่ยมันไม่ได้เกิดแค่กับคนอ่านอย่างผมคนเดียวนะเพราะว่าคนอื่นก็รู้สึกเหมือนกันว่าตอนนี้เนี่ยเป็นตอนที่มี Impact มากตัวหนังสือน้อยไปเน้นพวกภาพแต่ว่าถึงแบบนั้นเราบอกเลยว่าคุ้มจัดๆดังนั้นแล้วถ้าเกิดมีโอกาสนะฮะไม่ว่าจะเป็นการซื้อแบบดิจิตอลหรือว่าอนาล็อกนะฮะผมก็แนะนำว่าให้คุณซื้อเก็บไว้การ์ตูนเรื่องนี้แม่งทำมาถึงจริงๆส่วนมังงะในตอนหน้าผมคิดว่าพวกเราก็พอจะสามารถคาดเดาแล้วคุยกันได้เบื้องต้นเนาะว่าเขาจะมีการพูดถึงอะไรอย่างที่ได้มีการบอกไปนะฮะในไลฟ์ในวันเสาร์หรือว่าอาทิตย์นี่แหละผมได้มีการพูดถึงมังงะในตอนหน้าว่ามังงะในตอนหน้าจะเป็นแบบไหน อย่างที่ได้มีการเห็นกันว่าอิซางิสามารถทำประตูได้ แต่ว่าหลายอย่างยังไม่ได้มีการเฉลยดังนั้นแล้วเนี่ยมังงะตอนหน้าอาจจะเป็นการพูดถึงปมในการทำประตูครั้งนี้ว่าทำได้ยังไงและทำไมถึงยังเชื่อใจในเนสทั้งที่เนสในตอนนั้นต่างคนก็มองว่าเนสแตกสลายไปแล้วอัจฉริยะหลายคนมองแบบนั้นแต่ทำไมอิซางิถึงคิดต่างนี่แหละเชื่อผมนะเดี๋ยวมันต้องมีคนถามอิซางิและจากนั้นอิซางิก็ตอบยาวๆดูๆแล้วตอนหน้าน่าจะมีตัวหนังสือเพราะฉะนั้นแล้วเตรียมใจในการฟังคำอธิบายเลยถ้ายังไงแล้วคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วก็ต้องขอบคุณคนโดเนทเดือนนี้ด้วยคุณแซนดี้คุณไซลับคุณทีวายคุณมิดไนท์เน็ตผมได้ assist แบบงงๆยื้อกันจัดยื้อจนคนอ่านร้องขอให้เลิกยื้อเตะล่อกันข้ามปีอืมไม่เถียงสักคำ บ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ